เรื่องราวของคุณพ่อ ที่ได้ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆระหว่างทาง ตอนขับรถไปดูพระในต่างจังหวัด จนลุงที่ติดรถมาด้วย ถึงกับต้องหยิบปืนออกมาใส่กระสุน กับเรื่องที่มีชื่อว่า ประสบการณ์ของพ่อ นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณหมี แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ตรงที่พ่อของคุณหมีได้เล่าให้ฟังอีกที พ่อคุณหมีมีชื่อว่าวุฒิ เรื่องราวทั้งหมดย้อนกลับไปในปี 2515 ตอนนั้นพ่อของคุณหมีทำอาชีพตัดผม แต่ทำอยู่ไม่นานก็หันมาเล่นทางพระเครื่องแทน แล้วช่วงนั้นคนที่ขายพระเครื่องจะค่อนข้างน้อย แต่คนที่ต้องการพระเครื่องจะมีเยอะ ทำให้วุฒิเห็นช่องทางนี้ทำเงินได้เยอะมากกว่า ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่เขาเริ่มขาย ก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้ววุฒิก็เก็บเงินได้เร็วมาก ด้วยความที่พระเครื่องสมัยนั้นราคาไม่ได้แรง แล้วพระแท้ก็จะค่อนข้างเยอะ วุฒิจะมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าพี่แดง ซึ่งสองคนนี้นิสัยจะตรงกันข้ามกันมากๆ ตัวคุณวุฒิจะเป็นคนนิ่งๆ ส่วนพี่แดงจะเป็นคนที่ค่อนข้างออกนักเลง และครอบครัวของพี่แดง ก็มีหน้าที่การงานดีกว่าวุฒิเยอะ ทั้งสองคนค่อนข้างจะสนิทกันมาก จนพอวุฒิเริ่มเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็มาปรึกษาพี่แดงว่าเขาอยากได้รถสักคันเอาไว้ขับไปหาลูกค้าในต่างจังหวัดไกลๆ เพราะจากที่ทำงานมา รู้สึกว่างานนี้ต้องไปได้ดีแน่ๆ พี่แดงเลยบอกให้วุฒิซื้อเลยถ้ามันจำเป็น จนวุฒิกับพี่แดงได้ไปดูรถคันหนึ่ง เป็นรถรุ่น BMW 520 ครั้งแรกที่วุฒิเห็น เขาก็รู้สึกชอบรถคันนี้มากๆเลยตัดสินใจซื้อคันนี้มาทันที หลังจากที่ได้รถ เขาก็เดินทางไปหาลูกค้าที่ต่างจังหวัดบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังคงมีลูกค้าในต่างจังหวัดบ้าง ซึ่งทุกครั้งที่เขาจะเดินทางไปต่างจังหวัด เขามักจะชวนพี่แดงไปด้วยทุกครั้งเพื่อความสบายใจเผื่อจะมีปัญหาอะไร จนมีอยู่วันหนึ่ง ลูกค้าของวุฒิที่อยู่จังหวัดตราด ก็ได้ติดต่อให้เขาไปดูพระให้หน่อย บอกว่าที่บ้านเขามีพระหลายองค์มากๆถ้าเป็นของแท้ก็อยากจะขายให้ วุฒิไม่รอช้ารีบตอบตกลงไปทันที และตอนนั้นเขาก็ลืมไปว่ารถของเขายังไม่ทันได้เจิมเลยตั้งแต่ออกรถมา แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร พอถึงวันที่จะต้องเดินทางก็เหมือนกับทุกๆครั้ง วุฒิได้ขับรถไปหาพี่แดงที่บ้านแล้วก็ชวนให้แกเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกัน พี่แดงได้ข่าวมาว่าแถวนั้นมีแม่ค้าสาวๆชอบเอาผักเอาผลไม้มาขายริมทาง เลยพูดกับวุฒิไปว่า ดีเหมือนกันแถวนั้น เผื่อได้สาวๆขายผักขายผลไม้มาเป็นเมียสักคน แต่แกก็แค่พูดติดตลกไป จากนั้นพี่แดงก็เตรียมของเพื่อจะเดินทางไปพร้อมกับวุฒิ ทั้งสองคนตั้งใจว่าจะไปนอนพักโรงแรมที่ตัวเมืองตราดด้วยหนึ่งคืน เพราะถ้าไปแล้วกลับก็ไม่น่าจะไหว แล้วพี่แดงด้วยความที่แกเป็นนักเลงแกก็ได้หยิบปืนพกมาด้วยสองกระบอกแนบเอวไว้ทั้งสองข้าง วุฒิเห็นแบบนั้นก็ถึงกับบอกว่า พี่แดง ไม่ต้องเอาปืนไปก็ได้เราแค่ไปดูพระเฉยๆแต่พี่แดงก็บอกว่าพกกันไว้ก่อน แถวนั้นพวกโจรมันเยอะ หลังจากเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองคนก็เริ่มออกเดินทางกัน เส้นทางในตอนนั้นจะไม่เหมือนกับปัจจุบันที่มีคอนกรีตลาดยาง แต่ถนนยังคงเป็นทางลูกรังไม่เรียบ ทำให้วุฒิต้องขับรถช้าๆขับเร็วมากไม่ได้ หลังจากขับผ่านเส้นทางจันทบุรี ตรงไปก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าขายของริมถนนตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะ วุฒิเลยจอดซื้อผลไม้มาเก็บไว้กิน แล้วก็ขับรถไปต่อเรื่อยๆพอเห็นผลไม้ที่เขาอยากกินอีก เขาก็มักจะจอดซื้อตลอด จนขับเลยจากจังหวัดจันทบุรีไปได้สักพักใหญ่ ก็มีจุดหนึ่งที่เป็นเพลิงหมาแหงนไม่ได้ใหญ่มาก ตรงนั้นจะไม่ค่อยมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายแล้ว มีเป็นบางจุด แล้วรถก็เริ่มออกจากตัวเมือง รอบบริเวณนั้นจะเริ่มมืด บรรยากาศเริ่มรู้สึกวังเวง ระหว่างที่วุฒิกำลังขับรถอยู่ เขาก็สังเกตเห็นเหมือนมีรถจอดอยู่ข้างหน้าในความมืด ซึ่งรถคันนั้นไม่ได้เปิดไฟไม่ได้สตาร์ทเครื่อง เหมือนมีคนเอามาจอดทิ้งไว้ ตอนแรกก็สงสัยว่าใครเอารถมาจอดทิ้งไว้ตรงป่ามืดๆแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร พอขับเลยรถคันนั้นมาได้สักพัก อยู่ๆก็มีไฟรถส่องมาจากด้านหลังเหมือนมีรถกำลังจะขับตามมา วุฒิก็เริ่มใจชื้น อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ขับมาบนถนนมืดๆคนเดียว จนสักพัก วุฒิมองผ่านกระจกหลัง เห็นรถคันนั้นตบไฟเลี้ยวขวาเหมือนพยายามจะแซงเขา วุฒิเลยตบไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อจะบอกว่าให้เขาแซงไปได้เลย แล้วรถคันนั้นก็เริ่มเร่งความเร็วเข้ามาด้านข้างก่อนจะนำหน้าไป วุฒิกับพี่แดงเห็นว่า คนที่ขับรถมามีท่าทางแปลกๆในรถเห็นเป็นสองผัวเมียคู่หนึ่ง ลักษณะผมหยิกผิวดำทั้งคู่ แต่ระหว่างที่ขับแซงไป ทั้งสองคนไม่ทันได้หันมามองวุฒิเลย ได้แต่มองไปทางข้างหน้านิ่งๆพอพี่แดงเห็นแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ว่าทำไมเมื่อกี้รถจอดอยู่นิ่งๆแล้วอยู่ๆก็ขับออกมาแซงหน้า แต่ทั้งสองก็พยายามไม่ได้คิดอะไร จนรถคันนั้นขับหายเข้าไปในความมืด วุฒิยังคงขับรถไปต่อเรื่อยๆแล้วสักพักเวลาไม่ถึง10 นาทีก็มีรถคันหนึ่งแซงมาจากด้านหลัง จังหวะที่รถกำลังจะแซง อยู่ๆพี่แดงก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มันรถคันเดิมนี่หว่า วุฒิถึงกับหันไปมอง แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆเป็นรถกระบะสีเดิมคันเดิม และที่สำคัญคนขับก็เป็นคนเดิม วุฒิเริ่มกลัว ในขณะที่พี่แดงต้องเอาปืนที่พกติดตัวมาใส่กระสุน พี่แดงหันไปพูดกับวุฒิว่า มันมาจากทางไหนวะ เมื่อกี้มันแซงไปแล้ว แล้วมันจะแซงรถเราอีกได้ยังไง ซึ่งวุฒิเองก็บอกว่าไม่รู้ แล้วเส้นทางนี้จากที่เขาเคยมามันเป็นเส้นทางตรง ไม่น่าจะมีทางอ้อมกลับมาข้างหลังได้อีก พี่แดงเลยบอกว่า หรือพวกมันจะเป็นโจรวะ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าเจอมันอีกกูจะยิงมันเลย แต่ยังไม่ทันที่พี่แดงจะพูดจบ ก็มีไฟรถคันนั้นสว่างมาจากด้านหลังรถ เหมือนกำลังตามตูดรถของวุฒิอยู่ วุฒิเริ่มมือสั่นทำอะไรไม่ถูก กลัวว่าจะเป็นโจร เพราะเขาก็พกเงินติดตัวมาเตรียมจะซื้อพระค่อนข้างเยอะ แล้วพี่แดงก็ตะโกนบอกวุฒิว่า จอด วุฒิถึงก็เบรกรถเสียงดัง พี่แดงบอกว่าจอดก่อน ดูสิ ว่ามันจะขับเลยไปอีกไหม แต่พอรถคันนั้นขับเข้ามาใกล้จะถึงรถของวุฒิ อยู่ๆ แทนที่รถคันนั้นจะแซงหน้าเขาไป เขากลับขับมาจอดต่อท้าย พี่แดงเห็นแล้วว่าเริ่มท่าทางจะไม่ดี เลยบอกวุฒิไปว่า วุฒิ เอาหัวหลบไปใต้คอนโซลก่อน จากนั้นพี่แดงก็ถือปืนเอาไว้ พี่แดงมองไปที่กระจกมองหลัง ก็เห็นว่าที่รถคันนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมา ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับที่เขาเห็นขับรถผ่านไป2 รอบก่อนหน้านี้ พี่แดงเริ่มคิดว่า พวกนี้มันต้องเป็นโจรแน่ๆ แต่ก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมโจรมันถึงให้ผู้หญิงลงมา ถ้าจะปล้น ก็น่าจะให้ผู้ชายเป็นคนลง พี่แดงนั่งดูท่าทีอยู่ในรถสักพัก จนผู้หญิงคนนั้น เดินมายืนอยู่ที่หน้าประตูฝั่งของพี่แดง พี่แดงซ่อนปืนเอาไว้ข้างๆก่อน แล้วถามผู้หญิงคนนั้นไปว่า มีอะไรหรือเปล่าครับป้า แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพอจะมีบุญให้ฉันบ้างไหม พี่แดงถึงกับนิ่ง ตอนนั้นวุฒิเองก็ได้ยิน แต่ด้วยความที่เขากลัวมากเขาเลยไม่ได้หันหน้าไปมอง เขาพยายามหลบอยู่ที่คอนโซลรถอย่างเดียว พี่แดงเริ่มคิดในใจแล้วว่า พวกนี้อาจจะเป็นนกต่อก็ได้ แกเลยพูดสวนไปว่า โอ๊ย บุญอะไรไม่มีหรอก มีแต่เงินกับลูกปืนจะเอาไหม แล้วพี่แดงก็ชูปืนขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีท่าทีว่าเธอจะกลัว แต่เธอกลับยกมือไหว้แล้วก็พูดว่า ขอบุญให้ฉันเถอะนะ ขอบุญให้ฉันเถอะ พี่แดงเริ่มโมโหเลยบอกวุฒิไปว่าไอ้วุฒิ ขับรถไปต่อไม่ต้องสนใจ วุฒิเลยรีบกลับมานั่งบนเบาะ จากนั้นเขาก็ขับรถออกมาทันที ระหว่างที่รถออกมา เขายังมองผ่านกระจกมองหลังเห็นผู้หญิงคนนั้นยังคงไหว้อยู่แบบนั้นพร้อมกับมองตามหลังรถมาไกลๆวุฒิหันไปถามพี่แดงว่า พี่แดง พี่ไม่คิดว่ามันแปลกๆไปหน่อยเหรอ พี่แดงเลยบอกว่าแปลกอะไรวะ ใครก็ไม่รู้มาพูดว่าขอบุญหน่อย กูว่ามันไม่สมประกอบ อาจจะเป็นนกต่อให้พวกโจรอ้อมหลังมาทำร้ายเราก็ได้ แล้วพอเจอแบบนั้น ทั้งสองคนก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ขับรถไปต่อ จนผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง เหมือนว่าจะไม่มีรถตามมาข้างหลังแล้ว แต่อยู่ๆ ก็เห็นว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างทาง พอรถขับเข้าไปใกล้ ก็เห็นเป็นซากรถกระบะเก่าๆมีสนิมมีดินขึ้นเต็มไปหมด จอดทิ้งเอาไว้ในสภาพชนกับต้นไม้ กระจกก็แตกออกมาเต็มไปหมด พี่แดงที่นั่งอยู่ข้างๆเห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่า ไอ้วุฒิ เดี๋ยวมึงจอดข้างทางก่อน เห็นรถชนข้างทางแบบนี้ เดี๋ยวกูจะลงไปดูเลขทะเบียนซะหน่อยเผื่องวดนี้กูจะถูกหวย ด้วยความที่พี่แดงเองก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว เขาเลยเดินลงไปจดทะเบียนรถมาใส่มือ แล้วกลับขึ้นมาบนรถพร้อมกับบอกวุฒิว่า งวดนี้กูถูกแน่ๆเดี๋ยวกลับไปถึงกูจะรีบซื้อเลย ในสมัยนั้นทุกครั้งที่มีรถเกิดอุบัติเหตุ รถส่วนใหญ่จะถูกทิ้งไว้ในสภาพแบบนั้น ถ้ารถใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะแถวต่างจังหวัด จะหารถยกหรือรถลากมายากมากๆตำรวจเองก็ไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายก็ได้แต่ปล่อยทิ้งไว้ให้คนผ่านไปผ่านมาเห็น วุฒิได้ขับรถต่อไปไม่ถึง5 นาที อยู่ๆด้านหลังเขาก็มีรถคันเดิมขับมาด้วยความเร็ว แล้วก็ขับมาเทียบกับรถของเขา ซึ่งก็เป็นรถคันเดิมที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ พี่แดงมั่นใจแล้วว่า คันนี้มันแปลกเกินไปแล้ว มันต้องเป็นโจรแน่ๆ ระหว่างที่ขับแซงไป พี่แดงเลยตั้งใจว่าจะจดทะเบียนรถคันนี้เอาไว้เพื่อไปบอกตำรวจเผื่อจะมีอะไรไม่ดี แต่ตอนนั้นพี่แดงก็ถึงกับนิ่ง แล้วแกก็พูดว่า ไอ้วุฒิ มันทะเบียนเดียวกันกับที่ชนอยู่ข้างทางเมื่อกี้เลยว่ะ วุฒิได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก เขาถามพี่แดงไปว่า ดูดีๆแล้วใช่ไหมพี่ พี่แดงเลยบอกว่า ก็กูจดทะเบียนมันอยู่ในมือ ตอนนี้ทั้งสองคนถึงกับตัวสั่น และพอมองไปที่รถคันข้างหน้า ปรากฏว่ารถที่วิ่งอยู่ล้อมันไม่ได้หมุน เหมือนรถมันลอยไปข้างหน้านิ่งๆวุฒิรีบเบรกรถทันที แล้วตอนนั้น รถคันที่อยู่ข้างหน้าก็เบรกตาม วุฒิหันไปถามพี่แดงว่า พี่แดง เอายังไงดีพี่ แต่ตอนนี้ พี่แดงเองก็กลัวไม่รู้จะทำยังไง จากคนที่กล้าเมื่อกี้ ตอนนี้พี่แดงเอามือปิดตา ตัวแกสั่นอยู่แบบนั้น และประตูรถคันข้างหน้าก็เปิดออก ภาพที่เห็นคือป้าคนเดิมก่อนหน้านี้ค่อยๆเดินตรงมาที่รถ แล้วก็มีผู้ชายอีกคน เดินลงตามหลังมาในลักษณะที่ถูกมีดปักอกอยู่ วิญญาณสองคนนั้นเดินมาอยู่ข้างประตูรถทั้งสองฝั่ง พร้อมกับทุบกระจกแล้วก็พูดว่า หนุ่ม ป้าขอบุญหน่อยป้าขอบุญหน่อย ส่วนผู้ชายก็พูดน้ำเสียงโมโหเลยว่ากูขอบุญหน่อย ทำไมมึงไม่ให้บุญกู วุฒิรีบกำผ้าในคอขึ้นมายกมือไหว้ตัวสั่น เขาหลับตาพยายามไม่ให้ตัวเองมองเห็น แล้วเขาก็พูดว่า อย่ามาหลอกมาหลอนผมเลย ผมกลัวแล้ว เขาพูดอยู่แบบนั้นซ้ำๆจนเหมือนเสียงด้านนอกเริ่มเงียบไป พอวุฒิลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นมีใครอยู่รอบๆแล้ว รถคันนั้นก็ไม่เห็น เขารีบเหยียบให้ไวที่สุด จนมาถึงบ้านของลูกค้า เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้กับลูกค้าฟัง ลูกค้าถึงกับหัวเราะออกมาแล้วก็พูดว่า เจอผีเป็นเรื่องปกติ แถวนี้คนปล้นคนตายมันเยอะ แล้วหลังจากดูพระกับลูกค้าเสร็จ วุฒิกับพี่แดงก็รีบพากันไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณ แล้วพี่แดงก็ชวนวุฒิไปที่โรงพัก เพื่อเอาทะเบียนรถที่ไปจดไว้ให้ตำรวจดู ปรากฏว่ารถคันนี้เพิ่งประสบอุบัติเหตุได้เมื่อ5 วันก่อน เป็นอุบัติเหตุของโจรดักปล้น คนขับเหมือนจะเสียหลักชนข้างทาง แล้วโจรก็เข้ามาแทงที่หน้าอกผู้ชาย ส่วนผู้หญิง โจรได้ลากเข้าไปในป่าแล้วก็ฆ่าทิ้งข้างในนั้น พอรู้ประวัติแล้วก็เรื่องราวทั้งหมด ทั้งสองคนก็รีบเดินทางกลับบ้านก่อนมืด เพราะกลัวว่าจะเจอผีตรงเส้นทางนั้นอีก และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่พ่อของคุณหมีได้เล่าให้เขาฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ